ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Game's On Channel วันนี้อยู่กันในเกม The Legend of Zelda Tears of the Kingdom กับไกด์ที่จะพาทุกท่านไปทำภารกิจอัปเกรด Purah Pad ปลดล็อกระบบกล้องถ่ายรูป สกิล Autobuild Sensor Plus Hero Path และ Travel Medallion สำหรับการปลดล็อกกล้องถ่ายรูปจะเริ่มทำ quest ที่ Lookout Landing ซึ่งจะทำได้หลังจากที่เล่นเนื้อเรื่องหลักตอนต้นเกมมาจนถึงช่วงปลดล็อกระบบหอคอยเปิดแผนที่และได้รับเครื่องร่อน paraglider แล้ว โดยหลังจากที่ตัวเกมสอนเปิดแผนที่ด้วยหอคอยเสร็จให้ร่อนลงมาคุยกับปูล่า หลังจากคุยกับปูล่าจบจะเห็นว่าน้องผู้ช่วยโจชาจะวิ่งลงไปที่ชั้นล่าง ให้เราเดินตามลงไปคุยกับโจชาได้เลยครับ หลังจากคุยกับโจชาและล็อบบี้เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการเริ่มสำรวจห้วงลึกหรือชั้นใต้ดิน โดยให้เราไปตามตำแหน่งที่ quest บอกพิกัดครับผม พอมาถึงหลุม Chasm ตามพิกัดที่ quest บอกแล้ว ให้กระโดดลงไปด้านล่าง ซึ่งพอไปถึงด้านล่างให้เข้าไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่ เอ็น พี ซี จะบอกทิศทางที่เราจะต้องไป หลังจากคุยเสร็จแล้วให้เราเดินไปที่รากไม้แห่งแสงแล้วทำการปลดผนึกเพื่อเปิดแผนที่ และทำให้บริเวณรอบๆส่องสว่างขึ้นได้เลยจากนั้นให้ไปต่อตามทางที่เห็นกองไฟ ซึ่งถ้ามองดีๆนะครับเราก็จะเห็นรากไม้แห่งแสงอีกอันนึงอยู่ไกลๆ ให้เดินไปปลดผนึกรากไม้อันนี้ได้เลย โดยระหว่างทางเราจะเจอกับพื้นที่ที่มืดมากๆ ให้เราปา Brightbloom Seed ลงพื้นเพื่อส่องแสงสว่างในที่มืด วิธีการปาไอเทมคือให้กดปุ่ม R ค้างไว้ จากนั้นกดปุ่มลูกศรขึ้นค้างไว้ แล้วเลือกไอเทมที่เราต้องการปา เลือกเสร็จให้ปล่อยปุ่มลูกศรขึ้นออก จะปาไอเทมเมื่อไหร่ให้ปล่อยปุ่ม R เพื่อปาไอเทมได้เลยครับ พอเปิดใช้งานรากไม้แล้วให้สังเกตดีๆ จะมีกองไฟอยู่ เดินเข้าไปคุยกับร็อบบี้ที่ยืนอยู่ข้างกองไฟ คุยไปสักพักร็อบบี้จะซ่อมระบบกล้องถ่ายรูปให้เรา จากนั้นให้ถ่ายรูปรูปปั้นที่อยู่ตรงหน้าได้เลยครับ หลังจากถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปหาโจชาที่ Lookout Landing เท่านี้ก็จะจบภารกิจปลดล็อกระบบกล้องถ่ายรูปครับผม สำหรับการปลดล็อกสกิลสร้างอัตโนมัติหรือ Autobuild สามารถไปเอาได้เองเลยตั้งแต่ช่วงต้นเกม หรือจะรอให้ quest มาก่อนแล้วค่อยไปทำตาม quest ก็ได้ ซึ่ง quest ไปเอาสกิล Autobuild จะปลดล็อกหลังจากที่เราเล่น quest เนื้อเรื่องหลักที่ชื่อว่า Regional Phenomena ไปสักหนึ่งจุดแล้ว หลังจากทำ quest เนื้อเรื่องหลักที่ว่าไปให้มาคุยกับโจชาเพื่อเริ่ม quest แต่สำหรับวิดีโอนี้ผมจะใช้วิธีลัดพาไปเอาสกิล Autobuild ตั้งแต่ช่วงต้นเกม สามารถไปเอาได้เลยไม่จำเป็นต้องให้ quest ขึ้นมาก่อนครับ โดยวิธีไปเอาสกิล Autobuild คือให้เราไปที่หลุม Chasm ที่อยู่ทางเหนือสุดของ Great Plateau ซึ่งพื้นที่นี้จะอยู่ทางทิศใต้ของหอคอย Hyrule Field Skyview Tower แนะนำว่าให้มาเปิดหอคอย Hyrule Field Skyview Tower ไว้ก่อนก็ได้นะ เมื่อมาถึงหอคอยให้ดีดตัวขึ้นฟ้า แล้วร่อนไปที่หลุมตามตำแหน่งในวิดีโอได้เลย พอมาถึงหลุมก็ให้พุ่งลงไปพื้นที่ข้างล่าง เมื่อลงไปถึงพื้นด้านล่างเราจะพบกับลูกไฟสีฟ้าอยู่ ให้ปา Brightbloom Seed เพื่อส่องแสงสว่างพื้นที่รอบๆ ซึ่งพอปาดอกไม้ส่องแสงสว่างพื้นที่รอบๆแล้ว เราจะเห็นแท่นประกอบอุปกรณ์อยู่ แนะนำให้เดินไปประกอบเป็นยานพาหนะขึ้นมาสักชิ้นหนึ่ง ถ้าใครจะประกอบตามผมแบบที่ทำในวิดีโอ ให้ใช้แท่นควบคุมหนึ่งอัน ถาดหนึ่งอัน พัดลมหนึ่งอัน แล้วก็ไฟหน้าอีกหนึ่งอัน ทั้งหมดนี้ก็จะมีวางอยู่รอบๆตรงนี้แหละครับ พอประกอบเสร็จให้ลองหมุนมุมกล้องดูรอบๆ จะสังเกตเห็นว่ามีตึกที่ดูคล้ายกับโบราณสถานอยู่ไกลๆแบบในวิดีโอ แนะนำให้ใช้กล้องส่องทางไกลแล้วปักหมุดตำแหน่งเอาไว้จะได้ไม่หลงทาง ปักหมุดเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางได้เลย แต่ว่าอย่าเพิ่งซิ่งมากนะครับ เพราะว่าพอขับไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวจริงๆ ใกล้ๆกับจุดที่เราสร้างยานพาหนะจะมีรากไม้อยู่ แนะนำให้มาปลดผนึกรากไม้เพื่อเปิดแผนที่และเปิดไฟส่องสว่างพื้นที่รอบๆก่อน จากนั้นก็เดินทางต่อได้เลยครับ พอมาถึงก็จะมีชื่อสถานที่ขึ้นว่า Great Abandoned Central Mine ให้เดินเข้าไปด้านในได้เลย พอเดินเข้ามาด้านในเราจะพบกับผนึกและหุ่นของเผ่าโซนายอยู่ เมื่อปลดผนึกเราก็จะได้รับสกิล Autobuild หลังจากจุดนี้ขอแจ้งเตือน spoil เอาไว้เล็กน้อยนะครับ เนื้อหาต่อไปนี้จะมี footage วิดีโอเผยให้เห็นการต่อสู้กับบอส ใครอยากรอลุ้นสู้เอง สามารถกดข้ามคลิปไปหัวข้อถัดไปได้เลย ไว้ผมขึ้นบอกเวลาให้นะว่าต้องกดข้ามไปตอนไหน หลังจากปลดล็อกสกิลแล้วตัวเกมจะสอนเราใช้ autobuild โดยให้เราใช้ Ultra Hand ในการซ่อมรถก่อน หลังจากนั้นก็ใช้สกิล autobuild เพื่อสร้างรถอีกคันหนึ่งที่เหมือนกันขึ้นมา จากนั้นจะเป็นการเปิดตัวบอสมาสเตอร์โคกะ วิธีสู้คือแนะนำให้ใช้ธนูยิงที่หัวในจังหวะที่บอสเสกรถออกมา แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีธนูหรือว่ายิงธนูไม่แม่น ให้พยายามวิ่งสวนทางรถของบอสแล้วปีนขึ้นไปกระทืบมันตรงๆได้เลย ถ้ามีจังหวะที่บอสเสกระเบิดออกมา ให้เรารอใช้สกิล Recall ย้อนเวลาก้อนระเบิดกลับไปหาตัวบอสเอง ส่วนถ้ารอบไหนบอสเสกรถที่ติดจรวดมา ให้วิ่งออกห่างก่อนในจังหวะแรก รอให้บอสพุ่งรถเข้ามาหาเรา พอรถเริ่มพุ่งให้เราวิ่งออกด้านข้างได้เลย หลังจากเอาชนะมาสเตอร์โคกะได้แล้วจะมีกล่องสมบัติที่พอเปิดก็จะได้รับ Huge Crystallite Shard เอาไว้ไปอัปเกรดเพิ่มแบตเตอรี่ได้หนึ่งขีด จากนั้นให้ไปคุยกับหุ่นที่อยู่ทางซ้ายมือ จะได้รับแบบแปลนสำหรับสกิล autobuild มาสร้างของนั่นเอง เท่านี้ก็ถือเป็นการปลดล็อกสกิล autobuild เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวิธีอัปเกรด Purah Pad จะทำได้หลังจากที่เราเล่น quest เนื้อเรื่องหลักที่ชื่อว่า Regional Phenomena ไปสักหนึ่งจุดแล้ว จากนั้นให้กลับมาคุยกับโจชาที่ Lookout Landing ซึ่งพอคุยเธอก็จะโชว์แผ่นหินที่ต่อเสร็จแล้วเรียบร้อย แผ่นหินนี้จะโชว์ว่ารูปปั้นที่ถูกวางอยู่ชั้นใต้ดิน ต่างหันหน้าชี้ทางไปหาอะไรสักอย่างหนึ่ง โจชาเลยอยากให้เราลองไปสำรวจดู แน่นอนว่าปลายทางที่รูปปั้นเหล่านี้ชี้ไปจะเป็นการไปเอาสกิล autobuild นั่นเองนะครับ แต่เพราะในหัวข้อก่อนหน้าผมได้พาไปเอาสกิล autobuild ด้วยวิธีลัดแล้วทำให้ภารกิจนี้จะดำเนินต่อได้เลย ส่วนใครที่ quest ยังไปต่อไม่ได้อย่าลืมไปเอาสกิล autobuild มาก่อนนะครับ หลังจากที่พูดคุยกับโจชาเรื่องที่เราได้สกิล autobuild มาเสร็จแล้ว โจชาจะบอกให้เราใช้สกิล autobuild ช่วยซ่อมบอลลูนที่อยู่ด้านนอกให้หน่อย เมื่อซ่อมเสร็จก็จะจบ quest ของโจชา จากนั้นให้เดินไปคุยกับร็อบบี้เพื่อเตรียมทำ quest อัปเกรด Purah Pad กันต่อได้เลยครับ โดยร็อบบี้จะบอกให้เราไปเจอเขาที่ห้องแลบของปูราที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านฮาเทโนวิลเลจแนะนำให้เปิดหน้าเมนู Adventure Log แล้วเลือกปักหมุดภารกิจที่ชื่อว่าฮาเทโนวิลเลจ Research Lab จากนั้นก็เดินทางไปตามพิกัดได้เลยครับ พอมาถึงให้เข้าไปคุยกับร็อบบี้ที่อยู่ด้านใน ร็อบบี้จะเพิ่มระบบเซ็นเซอร์สำหรับตามหาศาลเจ้าให้เรา ซึ่งระบบเซ็นเซอร์จะทำงานเมื่อมีศาลเจ้าหรือว่า shrine อยู่ใกล้ๆ โดยหากเราหันหน้าไปถูกทางที่มีศาลเจ้า สัญญาณจะแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่หากหันหน้าออกจากทางที่ศาลเจ้าตั้งอยู่ สัญญาณจะหายไปทันที นอกจากนี้หากเราเข้าใกล้ศาลเจ้ามากๆ จะมีบอกตำแหน่งด้วยนะว่าอยู่ด้านบนหรือด้านล่าง แต่ถ้าเกิดว่าใครรำคาญเสียงเซ็นเซอร์ สามารถกดปิดได้ด้วยการเปิดเมนูแผนที่ขึ้นมา กดปุ่ม Y แล้วเลือก Off เพื่อปิดเซ็นเซอร์ได้เลย หลังจากที่เราได้เซ็นเซอร์มาแล้ว ให้ไปคุยกับร็อบบี้ที่ Hateno Village Research Lab อีกครั้ง ร็อบบี้จะบอกว่ายังเหลือระบบที่สามารถปลดล็อกได้อีก สาม อัน ได้แก่ Travel medallion สำหรับการวางจุด Fast Travel ไว้ที่ไหนก็ได้ โหมด Hero's Path ไว้โชว์บันทึกเส้นทางการเล่นของเรา และระบบ Sensor Plus ตัวอัปเกรดจากระบบเซนเซอร์ธรรมดาไว้ใช้หาไอเทมนั่นเองครับ สำหรับการปลดล็อกระบบ Sensor Plus ให้คุยกับร็อบบี้โดยเลือกหัวข้อ Sensor Plus ซึ่งร็อบบี้จะบอกให้เราไปถ่ายรูป monster มา ห้า ประเภท จะไปถ่ายที่ไหนก็ได้นะครับ อย่างตัวผมก็ขึ้นไปถ่ายที่เกาะ Great Sky Island เกาะแรกสุดที่เราเริ่มเกม บนเกาะก็จะมีศัตรูพวกหุ่นโซนายอยู่หลายแบบ มีพวกชูชูให้ถ่ายด้วยครับ อีกที่ที่ผมไปก็คือหอคอย Hyrule Field Skyview Tower มาถึงก็จะเจอกับกลุ่ม monster อยู่หน้าหอคอยเลยหลังจากถ่ายรูป monster ครบ ห้า ประเภทแล้ว ให้กลับมาคุยกับล็อบบี้ที่ Hateno Village Research Lab เมื่อคุยเสร็จก็จะปลดล็อก Sensor Plus ไว้สำหรับหาไอเทม โดยวิธีใช้งาน Sensor Plus ให้เปิดแผนที่ขึ้นมา กด Y แล้วเลือกหัวข้อบนสุด Pick from Compendium จากนั้นให้เลือกรูปภาพของไอเทมที่เราต้องการตามหา ซึ่งถ้าใครยังไม่มีรูปไอเทม สามารถกดเข้าช่องเก็บของ เลือกถือไอเทม โยนลงพื้น แล้วเปิดกล้องถ่ายรูปมาถ่ายไว้ได้เลย พอถ่ายเสร็จก็จะมีข้อมูลของไอเทมชิ้นนั้นในหน้า Hyrule Compendium เรียบร้อย หรือใครขี้เกียจถ่ายรูปเพื่อตามหาข้อมูล จะใช้เงินแก้ปัญหาด้วยการซื้อจากร็อบบี้ก็ได้ สำหรับการปลดล็อกระบบ Travel medallion ให้คุยกับร็อบบี้โดยเลือกหัวข้อ Travel medallions และเขาจะบอกให้เราไปที่ Akkala Ancient Tech Lab ซึ่งอยู่ทางขวาบนของแผนที่ แนะนำให้เปิดหน้าเมนู Adventure Log แล้วเลือกปักหมุดภารกิจที่ชื่อว่า Presenting the Travel Medallion จากนั้นให้เดินทางไปตามพิกัดได้เลยครับ เมื่อมาถึงให้เปิดประตูห้องแลบ เราจะเจอพวกยิกะแคลนออกมาโจมตี ต่อสู้ให้ชนะแล้วเข้าไปในห้องแลบได้เลยครับ พอเข้าไปในห้องแลบเราจะเจอกับช่างทำชุด เมื่อคุยเสร็จเราจะได้รับเสื้อของยิกะแคลนมาครอบครอง หลังจากได้รับเสื้อมาแล้วให้มองไปทางขวามือจะพบกับกล่องสมบัติอยู่ที่โต๊ะ เดินไปเปิดกล่องจะได้รับ Travel Medallion Prototype จากนั้นให้กลับไปหาร็อบบี้ที่ Hateno Village Research Lab เมื่อคุยกับร็อบบี้เราก็จะได้รับ Travel medallion หนึ่งอันสำหรับวางจุด Fast Travel ที่ไหนก็ได้ ซึ่งเราจะสามารถปลดล็อกเพิ่มได้อีก สอง อัน โดยเงื่อนไขคือ เมื่อเราเปิดใช้งานหอคอยเปิดแผนที่ สิบ แห่ง ก็จะเป็นการปลดล็อก Travel medallion อันที่ สอง และหากเราเปิดใช้งานหอคอยเปิดแผนที่ทั้งหมดในเกม สิบห้า แห่ง เมื่อกลับมาคุยกับร็อบบี้ก็จะได้รับ Travel medallion อันที่ สาม ครับ วิธีการใช้งาน Travel Medallion ก็ให้ไปยังสถานที่ที่เราต้องการวางจุด Fast Travel จากนั้นกดเปิดเมนูช่องเก็บของ แล้วไปที่หัวข้อ Key Items เลื่อนลงมาแล้วเลือก Travel Medallion แล้วกด Place เท่านี้ก็จะเป็นการวางจุด Fast Travel ไว้ตรงตำแหน่งที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ส่วนวิธีเก็บจุด Fast Travel คืน ให้เปิดแผนที่ไปยังจุดที่เราเคยปักตำแหน่งเอาไว้ กดที่จุด Warp แล้วเลือกหัวข้อ Collect Medallion เพื่อกดเก็บ Travel Medallion คืนมาได้เลยครับ สำหรับการปลดล็อกโหมด Hero's Path ให้คุยกับร็อบบี้โดยเลือกหัวข้อ Hero's Path Mode ซึ่งร็อบบี้จะบอกให้เราไปทำการปลดล็อก shrine มา สิบห้า แห่ง ผมคิดว่ากว่าเราจะเล่นมาถึง quest นี้น่าจะสำรวจกันเกิน สิบห้า shrine เรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าใครยังไม่ครบก็ให้ไปสำรวจ shrine ให้ครบ สิบห้า แห่งก่อนได้เลยครับ หลังจากสำรวจ shrine ครบ สิบห้า แห่งแล้วให้กลับมาคุยกับร็อบบี้ที่ Hateno Village Research Lab เมื่อคุยเสร็จก็จะปลดล็อกโหมด Hero's Path ไว้ดูบันทึกเส้นทางการเล่นของเรา สามารถดูได้ด้วยการกดเปิดแผนที่ขึ้นมา แล้วกดปุ่ม X ครับผม เท่านี้ Purah Pad ของเราก็จะปลดล็อกครบทุกระบบเรียบร้อยแล้ว หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อนักผจญภัยแห่ง Hyrule ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub เป็นกำลังใจให้พวกเราเกมส์ออนกันด้วยนะ ขอให้ผู้ชมทุกท่านเพลิดเพลินกับการเล่นเกม พบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไป สวัสดีครับ